อายผู้สาวเด้เขาสิว่าผู้บ่าวขี้เหล้า
แม่นบ่ นี่แหละ
ข่อยอยากส่งเมียไปอยู่ชายแดนเด้
ว่า
มันเก่งกับข่อยเหลือเกิน
ฮอดแล้ว
อุปกรณ์หากิน ของแท้
ดังบ่
ฮะ
ไป
แปลงโสมไป
กินข้าวปลากินข้าวปลาสวัสดีครับผม นี่หากินข้าวปลาคนนี้ เอามายังเบ็ดลิโอ
มาปลัก
ฮะ
จะแห่ประมาณ
บ่มีแหเอาเบ็ดมาอยู่ไป มุนปลามุนดง มีไฟอยู่บ่ลิโอ ฮะ
ผมมี
ทางนี้ได้บ่
แล้วผมเปิดเรียบร้อย
แล้วออกไปทางไหนนะ
ทางนี้นะ
ย้องไม้
เอาไป
ย้อง
ฮะ
ไม้
กินหญ้ากินข้าวตกข้าวเหี้ยเนาะ
เขาไก่แข็งแรงพร้อมเนี่ยปล่อยไว้เนี่ย ที่สมัยพญาอาจแล้วเลี้ยง ไก่เราแข็งได้คือที่มันบริขังนะ แรงก็กลับเอง
ทีมงานมาถ่าแล้วป่ะนี่
หากินไกลแล้วเพิ่นหลายแต่ว่าหอดตกต่ำ คนเสียนะ งัวร่ามงัวร่าม
ย่างไก่อยู่ด้วยนี่
คุยกับมันแล้วที่มันเป็นงัวร่ามนะ
มา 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 มาตรงนี้
ฮัลโหล
ตั้งคุณวะ ฟังไหม เฮีย
ไหนเนาะทีมงานเพิ่น อู้
น้ำท่วมหัวมันเลย
เอาเสือกูดิ
เอาจริง
คืออยู่บ่
ตายอะไปบ้านกลาง มันเลิกจะมองนี่ละ ที่จะตึกไปแบบ
คนดังตัวนี่
ถามคุ้มนะ
คนดังบ่ คนดัง
เสือ เสือผมตัวไหนสีดำอ่ะ
น้ำยังบ่ นี่ละ นี่เอาดิละ
ไปดีวะ เออ หมาเลยกูงามไปไหน
มาสอนว่าเสือกมานำมาถือได้
ทำไมบรรยากาศ เอ้านี่คนดังเว้ย
คิดเนาะอายเอ้ย เมื่อกี้ก็ตัดออกได้
<laughs> เอาแล้วบ่ไฟติดได้เลยนี่
ยังไงเด้อว่าเห็นตัวปลาอยู่
วาย
เย็นก็เย็นเว้ย ปลาดุกเอาบ่
นี่นะมองมันน่ะ โอ้บ่ลงเลยบ่ <laughs>
อาศัยแบบว่าโลกน้ำ
บ่ลงเลย
คนหลายบ่ คือข้าวตึกล่ะมึงบอกแล้วมันปีนออกได้
น่ะปิ้นอีกแล้ว
มังนี่ละ เอา
ลูกบดินละบาดนี้
มิด
มิด
มิดจัด โอ้ได้อยู่นะ
โอ้ไปเข็งไปเข็ง ไว้ซะก่อน
ไม่แรกว่ะไม่แรก
ทดสอบไปซื้อ สองตัวอยู่
เบอร์หนาไว้ในเด้ออายผู้สาวได้เขาสิว่าผู้บ่าวขี้เหล้า
แม่นบ่ นี่แหละของแท้นะ
แล้วไปแบก
นี่ แหแพ้เบ็ดเว้ย
สาพ่อใหญ่เราสิหา ไปสาเฮาพุ่น กับสางอนนี่คล้องคางเห็นบ่คล้อง
เห็นอยู่มันกัดอยู่ตอนผมไป
ฮะ
แต่ปลาเข็งด่วนๆ
อู้บ่ออกเลย
ซื้อมาได้ใส่อย่าไปบอกเขาเด้อว่าซื้อมาแต่ตลาด
ย่างไปสา
นี่
ย่างไปคล้องบัดนี้
หวานเจี๊ยบ
นี่
โอ้ยโหตายแจ๋เลยจริงเหรอวะ
แพ้กูที่แพ้มัน
ตุ้ม
อยู่ไร
รุ่นไล่ปลารุ่น
ไหน
เล็กแข่งวะ
ตามนี้บ่
อ่ะลงลงลงไปนะ
เว้ย ปลาหมอปลาหมอ
หวานหมูเกาอีกเด้
แม่นล่ะ มักปลาเข็งเนาะบ่ได้มักปลาคอ
อืม คืออยู่ ปลาเข็งก็ปลาเข็งน้อย แม่ซ้ำ3 นิ้วก็บ่มีเว้ย
เอามีปลด
อุ้ย
โอ้ย ใช่ละบาทนี่
รุ่น ลุ่มหุ่น โดด
โดดเลยเอา
โดดจังได้หาตัวเข้าไปแขนขาหักไปจังได
โอ้ย
ผู้ใดสิเดีย
นั่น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 
โอ้ยเกือบเข้าหู้อันนี้เว้ย เกือบเข้าหู้หนูว่ะ
อืม
ยังไงกินเอาเกลือกับบ่มี
เอา เอ้ย อืมมีจีปลา อืม เชฟอ่ะ
ของแท้ เชฟกระทะสอด
โอ้อันนี้
ครับผม
แล้วไม่แม็กบอกจะว่าบ่อนแวดแวดแวด
อืม
ดึกเลยเนาะเฮาเนาะก็จะว่าเจ้าได้บ่
โอ้ยหัวหน้าปองแล้วมานี่แล้วมันเหลือเราเอา
แม่นบ่
แล้วสอดปลาแห้ง <laughs> ว่าแม่
มันเหลือเราเอา
ว่าแม่แล้วสอดเครือนี่นะมาอยาก
ก็เก่งเลยอยู่หันนั่น
เอา มา มีตัวอะไรอีก
พ่อมันเหนียวเลยเว้ยมีเครื่องสอดอยู่ไกลๆ
จะปรุ
บ่อยู่
เอาเห็นเจียวนี่เอาเงี้ยได้ไว้
บ่
ยังไม่ได้สางรู้
บ่เป็นหยัง
ตามรักแค่เฮากับพันอยู่ได้
ขี้หอย
มันหันบ่มีมันเป็นปลาดุก
แล้วก็บ่
เดี๋ยวตรวจการมันก่อน กินได้ยังวะ
พอหน่อยแน่นี่
หมดแล้วก็ว่าตามันออกบ่
มาหอยเสรีอยู่
อืม
นี่
มา
ก็ต้องมีน้ำจิ้มห้องบ่
โอ้ยครับเดี๋ยวเนาะ ก็กินไม่ได้แน่
เกิดกูนี่จะปวดบ่
ฮะ
อ่ะ หาหมอไปเรื่อย
ปุ่น โอ้ ปุ่น
ของแท้ของแท้
ไม่ต้องเอาปลาดอกแต่ปลาหอยเด้อ
คือแพงแต่ว่าไปตั้งเอาไว้คือแพงครับแต่ว่า
นี่ว่าบด แก้วเอาไว้ใน ถังน่ะ
เอามาใกล้เสียงยังอยู่
ยังอยู่สิยัง
เออไปที่เดี๋ยวไปเสียงหุ่นไป
ที่บ่ได้แอนว่าเลย
ใกล้กับใกล้เขา
เอาอย่างมา
โอ้ยไปเฮ็ดกิน
สุกแล้วบ่ ปลาคอ ปิ้งปลาคอ
ปลาบ่มีหอดมองอาศัย
เนื้อหวาน ด้วย
เออเอา
ลูกทุ่งลูกทุ่ง แซ่บ
แฮ่เหลืออยู่ซ้ำ
แจ่วแจ่ว
หมดดินซะ
หอน แผ่นสองแผ่นสอง แผ่นสองเลยนี่
ว่างไหนแฮวนี่บ่
อันนะเฮว่าแตกบางนั้นละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่ะ หาบ่เห็นหดแห
ตัวจะคล้องอยู่เรื่อยเนาะ
<laughs>
นั่น
โอ้
เฮียมาแตกคือหมาเหรอ สายน้ำเตือนสายน้ำเตือนบ่
เฮว่าแตก ได้หมานกูมู
สายน้ำเตือน
โอ้ยมันมักแบบนี้ตัวนี่
ของแท้
ได้ทั้งกบบ่
แม่น
นี่บ่ตัวซ้ำ
ตามคุณนี่บ่
ซ้ำนี่บ่
โอ้
ซ้ำมันเอาคืนนี่บ่
โอ้
จะว่ามีตัวเดียวเด้อซ้ำนี่
โอ้วันแหบ่แตกได้ เด้อจะไปวันแตกเด้อ <laughs> โอ้สูดแล้วโอ้สูดแล้ว
กินเจียวเหี้ยอ่อนแล้วก็เลยกบ เออซ้ำนี่ก็พอดูดอยู่ด้วยเว้ย
ปน
มาพี่ตรงเนี้ยโอ้
เออใส่ตรงนั้นนะ
หนึ่งแต้ม
ของแท้
นี่
อย่าดูถูกแค่ว่าออก
โอ้ครบสองเหมือนกัน
ว่า
หวานมันสูอยู่อะ
นี่แหละหวานหวาน
กำลังหวาน
แม่กำลัง
ไปไหม
คนละฝั่งไหมมึงกู
บ่มึงไปฟังกูกูจะอยู่ฟัง
ลากแงงบ่
ครับผม
แม่ครับ
กับปลา
ข้างนี่เพมัดวะไปด้วยเขาแน่เจ้า ดึงเชือกเจ้าใช้รองเท้า ดึงเชือกเขาสิสอนแง่ง ดึงมีเครื่องโขกนะ
เกิดบ่
เห็นเลยเว้ย
ไปดึง
มา
ดึง
ดึงแรกได้ปลาซิวถ้ามันตื่นนั้นเมื่อไหร่กินไม่ได้
ดึง เอาตียันดูไปก็ได้ ดึง ดึง ดึง
ดึง เอาไปหาฟังอ่ะ ไปยังไง
บวชที่ดึงหาฟัง
ตากออกสิ
ดึง
โอ้ยย่างได้ละย่างได้แล้ว
ไปย่านเสือกขาเดียว
บุขาดอกสายไฟ6 เซนพุ่น ไอ้ประคองกูเตะ
จับ
อึ๊บ
ตีดัด
เอาไปที่ดึงไง ดึงตีนแขนน่ะตีนดา
เขาไม่ยังเลยประคองกูเตะ ยังวะ
โอ้ยหุ่นน่ะ โอ้ย ใหญ่อยู่ นี่
เออบุคืนนี่สุดหน่อยเด้อบุคืน ว้ายสุดหน่อยนี่บ่ แล้วอยู่บ่รอบอยู่บ่ ตอนกลับอยู่บ่
เอาปลาหน่อยเลย
ปลาหน่อยก็เก็บในถังแล้ว มาร้านสาวไปไฟ
เปลี่ยนหมายไหม ไม่ค่อยมีปลา ไปสาลูกไหม